ครับ สวัสดีครับ ผมเอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เรื่องรถจักรยานยนต์มา นิดนึงเผื่อเป็นความรู้ ว่ารถของท่านเนี่ยมันมีอาการแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องโดน ช่างเขาต้มเอา อ่าท่านเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เนี่ย เสื้อสูบมันทะลุใช่ไหมสาเหตุเนี่ยมันเกิดจาก ไอ้นี่นะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ โซ่ราวลิ้นมันมีหน้าที่เนี่ยเป็นตัวขับ ขับไอ้ตัวแคมตัวนี้นะครับ ให้ ทำหน้าที่เปิดและปิดตัว ไอ ดี ไอ เสียนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันหมดอายุการใช้งาน นะครับ ตอนนี้ มันก็เกิดการยืดแล้วก็มันจะมีชุด ของตัว ตัวกดโซ่อยู่ภายในนี้นะครับ มันกระบอกดันโซ่เนี่ยมันเกิดการชำรุดแล้วมันไม่ดันโซ่ตัวเนี้ย ให้มันตึงอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเครื่องยนต์ทำงานเนี่ย โซ่มันจะเกิดการกระพือนะครับ แล้วโซ่เนี่ย มันก็จะมาถูกับ ตัวเสื้อสูบตัวนี้ให้เกิดการทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่ถูกวิธีคือเราต้องเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ตัวชุด ชุดกดโซ่ที่อยู่ภายในนี้นะครับ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาซ้ำซ้อนนะครับ ครับก็ หวังว่าทุกๆท่านที่ใช้รถจักรยานยนต์ รุ่นตัวนี้นะครับ เป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ระบบหัวฉีดนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็น ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แก่ทุกๆท่านนะครับ เผื่อว่า รถเรามีปัญหาแบบนี้เราจะได้ แก้ไขถูกจุดนะครับ จะได้ไม่ต้องถูก ช่างเขาต้มเอานะครับ ครับเดี๋ยวผม